สวัสดีค่ะ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินก็จะมาพูดถึงว่าเขาบอกว่าคุณภาพชีวิตของคนเราเนี่ย ขึ้นอยู่กับคุณภาพอารมณ์ของ คนเราในแต่ละวันจริงไหม อันนี้จินว่าจริงนะคะ ถ้าทุกๆวันเนี่ยเรา ลืมตา หรือตื่นขึ้นมาเนี่ยเรามีความสุข ในวันนั้นน่ะเห็นไหมคะเราก็จะมีความสุขทั้งวัน เราก็จะรู้สึก แบบ สดชื่นไปไหนเราก็จะรู้สึกยิ้มแย้มเรารู้สึกแบบคือหัวใจพองโตมีความสุข ถูกไหมคะ แต่ถ้าวันไหนเนี่ยนะคะเราตื่นมาเนี่ยนะคะเรารู้สึก เบื่อหน่ายเซ็งเซ็ง เรารู้สึกเหมือนแบบไม่มีอารมณ์อารมณ์มัน ขุ่นมัวหรือมันไม่แจ่มใสมันไม่มีพลังเนี่ยเห็นไหม มันขึ้นอยู่กับ คุณภาพอารมณ์ของเราฉะนั้นแล้วจึงถึงบอกว่า อารมณ์หรือ ความรู้สึกของเราเนี่ยนะคะเรา สามารถควบคุมมันได้ นะคะเราสามารถที่จะ บังคับหรือปรับเปลี่ยนมันได้จินเชื่อว่านะคะเพราะว่า จินกล้าพูดเลยนะคะว่าแต่ก่อนเนี่ยสมัยแบบไม่รู้เพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะวัยรุ่นเนี่ยจินเองเนี่ยจินรู้เลยว่าสมัยวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยจินก็จะรู้สึกว่าเป็นคนที่ ลักษณะแบบอารมณ์ร้อนนะคะอารมณ์ร้อนแต่พออายุเรามากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเรารู้จักปรับเปลี่ยนอารมณ์ของเราเรารู้จักเหมือนดูจิตเราอะค่ะถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าจิตเรามันไม่ดีมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะควบคุมมันแต่เรานั่งดูมันนะคะแต่เราจะไม่ไปขัดขวางมัน ถ้าเกิดว่าอย่างบางคนเนี่ยมีนะคะรู้สึกว่าไปแบบ บังคับแบบรู้สึกว่าวันนี้เราเหงาเราเศร้า เราแซดแล้วเราก็รู้สึกแบบเหมือนกับว่าเราไปต่อต้านมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะทำให้เรายิ่งเศร้าหมองยิ่งเหมือนกับว่าเราไม่ยอมรับมันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราเป็นอยู่อย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆเราเหมือนเราเก็บขยะเอาไว้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย มันก็จะแตกออกมาหรือมันก็จะ พอดออกมาให้เรามีความรู้สึก ไม่สบาย กายไม่สบายใจหรือบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าแบบเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคิดไม่ดีไปเลยคือเราต้องยอมรับนะคะถ้า เรารู้สึกไม่ดี เราต้องยอมรับในสถานการณ์ของวันนั้น นะคะ หรือว่าวันนี้เรารู้สึกเราไม่อยากไปเจอผู้คนเราก็ไม่ต้องออกไป นะคะเราก็ต้องดูจิตเราคือให้เรายอมรับตัวตนของเราให้ได้อะค่ะ เพราะจินเชื่อว่าคือทุกคนเนี่ยนะคะ คือ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้แล้วก็ยอมถ้าทุกคน ปรับเปลี่ยนได้แล้วยอมรับตัวตนเองได้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดี นะคะมันจะให้เราเรียนรู้ไปด้วยว่าอ๋อตอนนี้นะ เราเนี่ยนะเรารู้สึก เศร้าหมองเรารู้สึก ไม่แฮปปี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้เราเรียนรู้ตัวเราเองนะคะว่าอ๋อเนี่ยอาการที่เรารู้สึก เราไม่ แฮปปี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ๋อเรารู้สึกไม่สดชื่นแจ่มใสเลยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ นี่มันคือตัวตนเราใช่ไหมให้เราเรียนรู้มันนะคะ ให้เราก็ยอมรับมันนะคะอย่าไปฝืนอย่าฝืนนะคะจินว่าการที่เรา ฝืนตัวเราเนี่ย นะคะมันเป็นการที่เหมือนเรากลั่นแกล้งตัวเองอะค่ะ แล้วเราก็จะไม่มีความสุข ให้รู้เลยว่าถ้าเราทุกข์เราก็ยอมรับว่าเราทุกข์เราเหงาเราก็ต้องบอกว่าเนี่ยเราเหงานะ เราก็หาเพื่อนคุยหาคนที่แบบเข้าใจเราปรับทุกข์กับเรา หรือว่า เราก็ต้อง ปรับเปลี่ยนอิริยาบถของเรา อย่าให้ไปอยู่ตรงนั้น ไป ออกไป ข้างนอกหรือ เปลี่ยนสภาวะแวดล้อมให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะจินเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองนะคะเพราะจินก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะบางครั้งรู้สึกเบื่อเบื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะ เปลี่ยนอิริยาบถของเรานะคะหรือจะไปเที่ยวไปเปลี่ยนที่นอนไป แฮงเอาท์ไปหาที่มันไม่ใช่ที่เดิมๆอะนะคะมันก็จะปรับเปลี่ยนอารมณ์ของเราให้มันดีขึ้นนะคะ คือจินเชื่อว่ามันไม่มีใครอะรู้เท่าตัวเราตัวเราเนี่ยนะคะจะรู้สถานการณ์ของตัวเราดีที่สุดนะคะ ที่จินบอกเนี่ยคือ อารมณ์เนี่ย อารมณ์ของเราเนี่ยนะคะถ้าเราฝึกอยู่บ่อยๆฝึกดูฝึก รู้จักอารมณ์ของตัวเองอยู่บ่อยๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี นะคะฉะนั้นแล้วคุณภาพ ของอารมณ์เนี่ยสำคัญ นะคะ ไม่ใช่ว่า เรา เขาเรียกว่าอะไรบางคนเนี่ยอารมณ์ เขาเรียกว่า ปล่อยไป ตามกาลเวลาก็ไม่ได้บางคนอารมณ์ฉุนเฉียวก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะคะเราต้องควบคุมอารมณ์นี่สำคัญมากนะคะเพราะว่าอย่างที่เขาบอกว่า คนเราพออายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย นะคะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะคะครองสติอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะคะแล้วก็จะเป็น ผู้ใหญ่เป็น คน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่มีอายุหรือวุฒิภาวะเนี่ยที่น่ารักที่แบบใครก็อยากจะเข้าหาใคร ก็อยากที่จะ เข้ามาพูดมาคุยถ้าเราเป็นคนที่มีแต่อารมณ์แล้วเป็นคนแก่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้จักปรับเปลี่ยนว่าโลกตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วเอาแต่อารมณ์ของตัวเองเหมือนนิสัยเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันธรรมชาติเนาะคือ คนที่มีอารมณ์อ่ะ มันไม่ค่อยมีใครอยากจะเข้าไป <laughs> ใช่ไหมคะอย่างที่จินบอกมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอะค่ะ แล้วยิ่ง จินเองก็บอกเลยนะคะถ้าใครที่แบบว่า รู้สึกว่าแบบ ถ้าจินรู้สึกว่าคนนี้อารมณ์ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยจินจะถอยห่างเลยนะคะจินไม่ใช่ว่าจะกลัวเขาหรือว่าอะไรนะคะแต่จินไม่ใช้คำว่าไม่ปะทะดีกว่านะคะเพราะมันไม่มีประโยชน์เนาะทำให้แบบเราก็รู้สึกไม่ดีด้วยนะคะแล้วเราก็ รู้สึกไม่ดี มันไม่ใช่ว่าเราอย่างเดียวมันก็ คือพูดง่ายว่า คนรอบข้างหรือ คนที่เราปะทะด้วย มันก็ไม่ดีไปด้วยถูกไหมคะ มันก็จะเสียไป ทั้งหมดอะค่ะมันไม่ใช่ว่าเราอย่างเดียว ไม่ว่าเขาหรือเราถูกไหมคะการปะทะคารมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ จินบอกเลยว่าจินจะไม่ค่อยปะทะคารมกับใครนะคะไม่พูดง่ายว่าไม่ทะเลาะกับใครเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันไม่มีความสุขค่ะเนาะจินบอกเลยว่าทุกวันนี้ นะคะที่จินมาเปิดเพจอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างที่เราบอกว่าเราจะมีความสุขไปด้วยกันเห็นไหมคะ เราจะสร้างสุขให้โลกนี้มีความสุขนะคะถ้า อย่างที่จินบอกเนาะอารมณ์เนี่ยก็สำคัญนะคะยังไงแล้ว ถ้าว่า เพื่อนๆ คนไหนที่รู้สึกว่า นะเรา ชอบมีอารมณ์ฉุนเฉียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนนะคะจินเชื่อว่าปรับเปลี่ยนได้ค่ะปรับเปลี่ยนได้แล้วเราจะเป็นคนที่ดีแล้วมันก็ดีกับตัวเราแล้วใครๆก็รักเราด้วยนะคะโอเคเนาะโอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะยังไงแล้วถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย